ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ข้อคิดทิดบ้วนวันนี้ เรื่องที่ผมจะให้ท่านคิดก็คือว่า ผมไม่แน่ใจว่าผู้เคยบอกท่านผู้ชมไปหรือยังว่า ชีวิตคนเนี่ย ตั้งแต่ต้นปี เราก็ต้องเริ่มตั้งบัญชีใหม่ บัญชีของชีวิต มันจะมีอยู่3บัญชี บัญชีที่1คือบัญชีครัวเรือน บัญชีที่2บัญชีฟาร์ม บัญชีที่3คือบัญชีชีวิต3บัญชี บัญชีครัวเรือนคืออะไรครับ การจับจ่ายใช้สอย รายได้ รายจ่าย หักลบแล้วเป็นอย่างไร บัญชีฟาร์มเราลงทุนทำธุรกิจอะไร เราใส่เงินลงทุนไปเท่าไหร่ เรามีรายได้หรือผลลัพธ์จากการดำเนินกิจการนั้นไปเท่าไหร่ บัญชีชีวิต เราตั้งต้นบัญชี ด้วยการที่บอกว่าเอาปีใหม่แล้ว เราตั้งใจทำความดี อย่างน้อยวันละ4ครั้งดีเพื่อตนเองดีเพื่อครอบครัวดีเพื่อชุมชนดีเพื่อบ้านเมือง ตอนนี้เราผ่านมาแล้วครึ่งปี เราได้ทำความดีมาแล้วกี่ครั้ง และเราเผลอทำความไม่ดีไปกี่ครั้ง ความทำความดีกับทำความไม่ดีมันหักลบกันไม่ได้นะครับต้องคงค้างไว้แบบนี้ เช่นเดียวกันกับบัญชีครัวเรือนและบัญชีชีวิต ก็มาเชิญชวนท่านว่าครบครึ่งปี เคลียร์บัญชี ของตัวเรา ในรอบครึ่งปีและเร่งดำเนินการเพื่อให้ผลบัญชีของเราทั้งหมดนั้นเป็นไปได้อย่างดีและนี่คือข้อคิดทิดบ้วนสัปดาห์นี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาให้กำลังใจทิดบ้วนบางประมาผลิตรายการด้วยการสนับสนุนทิดบ้วนบางประมานะฮะผมก็ขอตอบแทนท่านด้วยการมอบหนังสือ4เล่มสู่ความสำเร็จเรารักกันไปทำสวนและพัฒนาอบต.ด้วยอบต.อาจารย์บ้วนมีคำตอบมากน้อยไม่เป็นไรครับขอเพียงน้ำใจที่เรามอบให้กันและกันขอบพระคุณทุกท่านนะครับช่วย กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามด้วยครับ